เมื่อวานก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่มี ชาวนาฆ่าตัวตาย เพราะยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าว ประเด็นก็คือ ก่อนหน้านี้รัฐบาลอ้างว่าไม่มีเงินมาจ่ายเพราะว่าเป็นรัฐบาลรักษาการ ไม่สามารถใช้อำนาจในการกู้เงินได้ ในการมา จ่ายเงินให้แก่ชาวนา วันนี้ รัฐบาลก็ได้สิทธิ์ในการไปกู้เงินเองแล้ว แต่เข้าใจว่าปัญหาก็ยังมีอยู่ เช่นไม่รู้ว่าจะไปกู้จากใคร ธนาคารไหน หลังจากกู้ได้แล้วก็จะจ่ายเงินชาวบ้านยังไง คราวนี้ปัญหาก็คือชาวนาเครียดครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีคำถามไปยังรัฐบาล อยู่ สามสี่ ประเด็นนะครับและขอคำตอบด้วย เช่น ข้อที่หนึ่ง รัฐบาลจะจ่ายเงินชาวนาวันไหน จ่ายเท่าไหร่ ครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์หรือไม่ หรือเลือกจ่ายเป็นบางที่ก่อน หรืออย่างไร หรือจะให้เลยวันที่สองกุมภาพันธ์ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน อันนี้เป็นคำถามและต้องออกมาตอบชาวนาโดยด่วนครับ กู้ได้ไม่ได้นั่นเป็นหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลบอกว่าวันนี้ต้องรักษาการต้องช่วยชาวนาต้องช่วยให้จริงครับ อย่าพูดแต่ปากนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับ ขอให้รัฐบาลออกมายืนยันว่ายังยังคงโครงการจำนำข้าวต่อไปใช่หรือไม่ แม้ว่าจะทำโครงการดังกล่าวขาดทุนไปหลายแสนล้านแล้วก็ตามให้รัฐบาลออกมายืนยันกับชาวนา ชาวนาจะได้รู้ว่าต่อไปควรปลูกข้าวต่อหรือไม่ เพราะถ้าปลูกข้าวแล้วยังไม่ได้เงินโครงการนี้เจ๊งไปเรื่อยๆต่อไปก็ไม่มีเงินมาจ่ายแน่นอนชาวนาจะได้ตัดสินใจถูกนะครับว่าควรปลูกข้าวต่อไปหรือไม่ ข้อที่สามครับ รัฐบาลจะหาคน มารับผิดชอบโครงการดังกล่าวอย่างไร เช่น ในส่วนคนคิดนโยบายทักษิณคิด ยิ่งลักษณ์ทำ ในส่วนการโกง เด็กเจ๊ต่างๆจะออกมาขอโทษชาวนาไหมโกงจนไม่มีเงินมาจ่ายค่าข้าว ในส่วนของการบริหารรัฐมนตรีทั้งที่ถูกปรับออกไปแล้วและที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงใดๆก็ตาม จะออกมารับผิดชอบอย่างไร จะออกมาขอโทษชาวนาหรือไม่ และอีกส่วนหนึ่งคือข้าวที่ยังคงอยู่และยังขายไม่ออกวันนี้เน่าเสียเสื่อมสภาพไปรัฐบาลจะรับผิดชอบอย่างไรอันนี้ให้ คนที่รับผิดชอบโครงการดังกล่าวออกมากล่าวขอโทษกับประชาชนด้วย และข้อสุดท้ายครับ ขอร้องเรียกร้องไปยังปปชครับ ให้เร่งนะครับทำการสืบสวนสอบสวน ผู้ที่กระทำผิดทั้งการโกงการ ทำให้เกิดข้อผิดพลาดในโครงการจำนำข้าวเนี่ยออกมารับผิดชอบโดยด่วน อันนี้ต้องพึ่งทางปปชแล้วครับ อย่างน้อยถ้าปปชสืบคดีเร็วทำคดีเร็วก็จะเป็นการปรามคนที่คิดจะโกงก็ไม่กล้าโกง คนที่คิดจะทำผิดก็ไม่กล้าทำผิดนะครับวันนี้จึงต้องพึ่งปปชในการให้ออกมาช่วยชาวนาในวันนี้นะครับและก็หามาตรการในการจัดการกับนโยบายที่มีความผิดพลาดลักษณะนี้ด้วยวันนี้ผมจึงเรียกร้องไปทางปปชด้วยนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงเกี่ยวกับการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนะครับ วันนี้อยากจะเรียกร้องไปยังนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ให้ได้เห็นภาพว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์จะเป็นการเลือกตั้งที่มีปัญหาจริงๆวันนี้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ การเลือกตั้ง ในวันเลือกตั้งล่วงหน้า มีคนตายครับ ผมไม่ทราบว่ากรณีที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ย จะทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย รู้สึก สำนึกอย่างไรได้บ้างหรือไม่ ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีมีค่าครับ ยิ่งช้าไป ความขัดแย้งทางด้านการเมืองก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้ชีวิตของกลับคืนมาไม่ได้ครับช้าไปวันหนึ่งผ่านไปแต่ละวันเนี่ยครับก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมขึ้นได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเรียกร้องครับให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรีบครับมาเจรจากับกกตนะครับรีบให้เร็วที่สุดครับทุกนาทีมีค่า ไม่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะตัดสินใจอย่างไรเลื่อนหรือไม่เลื่อนเลือกตั้งอันนั้นเป็นสิทธิ์ แต่ผมเรียกหาสำนึกแล้วครับวันนี้ วันนี้ผมเรียกหาสำนึกจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งคือขอร้อง ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและกลุ่มพลพรรค หยุดสร้างเงื่อนไขในการเจรจาครับ วันนี้เงื่อนไขยังไม่หมดนะครับพยายามสร้างเงื่อนไขกันเรื่อยๆเรียกร้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าถ้าเลื่อนแล้วต้องทำอย่างไรบ้างขอร้องให้หยุดได้แล้วครับ ขอร้องให้หยุดได้แล้วให้เป็นการเจรจาบนโต๊ะ ที่ทุกคนเห็นทางออกของประเทศเป็นหลัก ไม่ใช่ทางออกของใครคนใดคนหนึ่งเป็นหลัก ไม่ใช่ทางออกของการรักษาอำนาจของรัฐบาลเป็นหลักแต่ขอให้เป็นทางออกของประเทศไทยเป็นหลักนะครับวันนี้ผมขอเรียกหาสำนึกของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้เร่งออกมาแก้ปัญหาเรื่องดังกล่าวโดยเร็วครับ